มาตั้งไกลตบมือแค่นี้เองเหรอ ว้า ไม่เห็นวีดเลย วีดแค่นี้เองเหรอวันหน้าไม่มาแล้ว ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้มากันมากแค่ไหนอะคะ ขา ห้าแสนเลยเหรอ ขี้โม้จริง <laughs> แล้วข้างหน้านี่มาจากไหนกันคะ อุดรเหรอคะ ไหนขอดูหน่อยสิคะ ใครไม่ใช่อุดรเอาวางไว้ก่อนคุณพี่ ไหนใครมาจากอุดรบ้างคะ ใครมาจากอุดรยกมือหน่อยสิคะ ใครอยู่ที่อุดรยกมือหน่อยสิคะ เอาอุดรยืนขึ้นหน่อยสิคะ เอาอุดรกระโดดหน่อยสิคะอุดร อุดรโห่กันหน่อยสิคะอุดร ส่งเสียงอุดรหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะอุดรธานี ขวัญชัยไพพนาเอ้ยมึงสวยแล้ว <laughs> เออสสพรรคอะไรเนี่ยเพื่อไทยเหรอสวยแล้วงานนี้เมื่อเช้าเกือบแย่นะคะไม่เห็นมีใครไปช่วยเลยค่ะ ไม่มาก็บอกว่าแหมคิดถึงอัญชลีพออัญชลีมาไม่เห็นมีใครไปช่วยเลยเมื่อเช้าลงจากเครื่องบินแทบแย่เลย มีเสื้อแดงไปยืนเมาๆอยู่เกือบสี่สิบคน เดินผ่านมันยังไม่รู้เลย <laughs> ขนาดไปยืนจ้องหน้ามันแล้วมันยังไม่รู้เลย <laughs> เดินหน้าเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าสามรอบมันยังไม่รู้เลย เลยเบื่อรำคาญขึ้นรถดีกว่ามันยังไม่รู้เลยไปแล้วมันยังยืนด่าไล่อยู่ที่หน้าสนามบินเลย กลับมาโรงแรมแล้วมันยังไม่กลับมาเลยกลับมาโรงแรมแล้วโทรศัพท์ถามเพื่อนพวกการบินไทยบอกเสื้อแดงยังล้อมสนามบินอยู่เลย นี่ป่านนี้มันยังล้อมอยู่เลยมั้งเนี่ย มีสี่สิบคนแต่พูดดังไม่ได้นะอย่าพูดดัง เพราะเดี๋ยวไม่มาสี่แสน เพราะของเดิมเราก็ มีเรื่องกันอยู่ที่หนองประจักษ์ใช่ไหมคะใช่ไหมจำได้ไหมวันนั้นใครมาบ้างที่หนองประจักษ์คะ หลอมแหลมเต็มทีมีหน้าแพ้เขา แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะที่หนองประจักษ์เรียบร้อยดีไหมคะ มีประชาชนเสื้อแดงมาวอแวร์คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องให้ได้รำคาญอกรำคาญใจบ้างไหมคะ มีแต่พี่น้องที่ไปวอแวร์เขาใช่ไหมคะ คราวนี้มาเอาคืนที่หนองประจักษ์ใช่ไหมคะ คราวหน้ามันฟัดเราคราวนี้เราทำไมฟัดมัน คราวแรกมันล่อเราคราวนี้เราทำไมล่อมันคืน คราวนี้เรามากันทำไม เลี้ยงรุ่นหรือไม่ใช่มากันทำไมเอามันคืน ถูกไหมพี่ มันต่อยเราหมัดนึงเราต่อยมันคืนกี่หมัด ไม่นับ ถูกไหมพี่คราวที่แล้วมันทำอะไรกับเราจำได้ไหมพี่ จำได้ไหมคะ อะใครจำได้ตบมือหน่อย ตบมือดังๆให้พวกมันได้ยินว่ากูจำได้มึงทำอะไรกับเราไว้ ตบมือดังๆให้ขวัญใจไปบรรณาไอ้ขี้ข้าของพวกที่ถืออำนาจบาดใหญ่ ให้มันจงจำเอาไว้ว่าทำอะไรกับเราเราจะเอาคืนมากพ้นพันเท่าทวีคูณ กล้าไหมคะ กลัวมันไหมคะ แต่เรากลัวพี่ เราไม่ค่อย ฉลาดไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่หรอกปวกเปียกอ่อนแออย่างว่าคุณสมบัติผู้หญิงสวยก็เป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะเราก็ต้องสนิมสร้อย อ่อนแอไปตามเรื่องตามราว ถนัดไปทางอซาะจะให้มามาปลาใสกระโชกโคกหากอะไรเนี่ยก็หมดสมัยแล้วใช่ไหมคะ นะถูกไหมคะคุณพี่แถวคุณพี่คุณพี่แถวหน้านี่คุ้นหน้ามากเลยอ่ะ ไหนห้าสาวห้าหมวยโกอินเตอร์ของดิฉันหายไปไหนคะ อยู่ไหนคะ คุณป้าคุณป้าคุณป้าก็มา คุณป้าก็มาคุณป้าอาจารย์ไตรรงค์ใช่ไหมคะอ่าเอ๊ะมาถึงอีสานเลยเหรอคะ เหมือนต้นยางเลยนะคะคุณป้าจากใต้มาปลูกที่อีสาน <laughs> เหมือนต้นยางเลยนะคะวันนี้เรามากันเยอะมากเลยละค่ะ เรามากันมากมายทีเดียวเข้าใจว่ากว่าจะพูดจบคนสุดท้ายเนี่ยเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้อะค่ะ จะอยู่ด้วยกันไหมคะ เมื่อกี้ตอนเข้ามานะคะเข้ามาเห็นข้างหน้ามีเต็นท์เต็มเลยอะค่ะเป็นเต็นท์มาจากไหนบ้างคะ ตอนข้างหน้าทั้งหมดนี้อุดรธานีแล้วที่อื่นนะคะใครมาบ้างคะขอนแก่นก็มาเหรอคะร้อยเอ็ดโอกระบี่พัทลุงมุกดาหารสวรรค์ดินแดนพิจิตร ไหนคะศรีราชาก็มาด้วยโอ้โห พี่น้องมากันมากมายทีเดียวละค่ะมากันทั่วทุกสารทิศนะคะมารวมกันที่หนองประจักษ์วันนี้เนี่ยไม่เพียงแต่พี่น้องจะมากันเท่านั้นแล้วก็ บรรดาผู้ปราศัยของเราแต่เราก็ยังได้พบกับภาพอันน่าประทับใจของห้าแกนนำซึ่งก็มีเพียงแต่ลุงพิภพนะคะที่ติดภารกิจแล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยห้าแกนนำก็มาอยู่กับเราที่นี่ก็มาก่อนที่พี่ขวัญชัยแกจะไหวตัวทันกว่าแกจะมารู้อีกทีก็สายเสียแล้วขวัญชัยเอ้ย